สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพบกันเป็นวันที่3แล้วใช่ไหมคะ เราเรียนกันไปแล้ว2วันนะคะ ก่อนที่จะ ไปเรียนรู้เด็กอยากออกกำลังกายไหมคะ อยากร้องเพลงไหม อ่ะเดี๋ยวครูแอนถามก่อน เราเรียนหน่วยอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ หน่วยสีแสนสวยใช่ไหมคะ เราเรียนไปแล้ววันที่1เรื่องอะไรนะคะ สีที่ฉันรู้จักวันที่2ใสไม่มีสี แล้ววันนี้นะคะ วันที่3เราจะเรียนเกี่ยวกับแม่สีนะคะ ในสีแสนสวยแม่สีมีสีอะไรบ้างเนาะ แม่สีวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะเรียน เดี๋ยวคุณครูพาเด็กๆไปออกกำลังกายกันก่อน ไปร้องเพลงให้สนุกสนานก่อนนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า บอกรักนะคะ ใครพร้อมแล้ว ไปเลย เพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายดีนะคะ บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่ารักจัง บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือน่ารักจัง บอกว่าเพื่อนทุกคน ทุกทุกคน บอกว่าเพื่อนทุกคนไม่เว้นสักคน ทุกคน บอกว่าน่ารักจัง โบกมือค่ะ ยกมือก็ได้โบกมือก็ได้ อีกรอบหนึ่งค่ะ บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่ารักจัง บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่ารักจัง บอกว่าเพื่อนทุกคน ทุกทุกคน บอกว่าเพื่อนทุกคนไม่เว้นสักคน บอกว่าเพื่อนทุกคน บอกว่าน่ารักจัง mini heart เล็กๆค่ะ น่ารักมากเลย เย้ เยี่ยมจริงๆจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาเด็กๆมาเรียนต่อ เราเรียนในหน่วยสีแสนสวยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง แม่สี เมื่อกี้เราบอกคนซ้ายมือบอกคนขวามือแล้วว่าเขาเป็นยังไงคะ น่ารักคนที่น่ารักเป็นเด็กดีก็จะต้องเป็นยังไง ตั้งใจเรียนนั่นเองนะคะ เด็กๆมาดูค่ะแม่สี แม่สีก็คือสีที่เป็นสี เด่นๆ สีที่เป็นแม่สีนั่นเอง ดูค่ะ แม่สีของครูแอนมีทั้งหมดกี่สีคะ กี่สีคะนี่3สีใช่ไหมคะมีสีอะไรบ้าง สีแดงสีเหลือง สีน้ำเงินred yellow blue เพราะฉะนั้น สีที่เด็กๆพบเห็นส่วนใหญ่จะมีทั้งหมด12สีชัดๆใช่ไหมคะแต่สีที่เป็นแม่สีมีทั้งหมด3สีนะคะมีอยู่3สีนะคะสีแดงสีเหลืองและก็สีน้ำเงินต่อไปค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสีมีกี่ประเภท เรารู้แล้วว่าแม่สีมีอยู่3สีใช่ไหมคะวันนี้เราเรียนเรื่องแม่สี แต่ครูแอนจะสอนให้เพิ่ม แม่สีเนี่ย สีน่ะมีกี่ประเภทสีมีอยู่2ประเภทนะคะก็คือ1เป็นสีที่มาจากธรรมชาติ2เป็นสีที่มนุษย์สร้างขึ้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นะคะ แม่สีมีกี่สีนะคะทบทวนอีกรอบ3สีนะจ๊ะเด็กๆมีสีแดงสี น้ำเงินสีเหลือง red blue yellow 红色蓝色黄色ต่อไป นี่ค่ะ สีธรรมชาติที่ครูแอนบอกใช่ไหมคะว่ามีสีธรรมชาติกับสีที่มนุษย์สร้างขึ้นอันนี้เป็นสีจากธรรมชาตินะคะเด็กๆก็เช่นสีของรุ้งเด็กๆก็จะมองเห็นบนท้องฟ้าใช่ไหมคะจะเกิดตอนที่หลังจากฝนตกนะคะแล้วก็มีอะไรอีกสีของต้นไม้ใบหญ้า สีของดอกไม้สีของก้อนเมฆสีของ พระอาทิตย์สีของอะไรอีก ผีเสื้อ ที่มีสีสันต่างๆนะคะที่อยู่รอบๆตัวเราสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันเป็นสีจากธรรมชาตินะส่วนสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนี่เลยค่ะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยสีเทียน สีไม้ สีโปสเตอร์ใช่ไหมคะอันนี้เป็นสีที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อเอามาใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆในการระบายสีต่างๆหรือสีอีกอย่างหนึ่งนะคะสีที่ได้จาก ผักและผลไม้นะคะอันนี้ก็ต้องเป็นธรรมชาติกับมนุษย์ร่วมกันเนาะ อย่างมะเขือเทศมีสีแดง คุณครูอยากให้ เส้นสปาเกตตี้ของคุณครูมีสีแดงครูแอนก็เอาซอสมะเขือเทศ สีแดงของมะเขือเทศไปต้มน้ำซุป เนื้อของมักกะโรนีครูแอนของสปาเกตตี้ครูแอนก็จะเป็นสีแดงเหมือนมะเขือเทศแบบนี้นะคะก็คือทั้งธรรมชาติและจากที่เราช่วยกันสร้างเนาะ เหมือนเด็กๆเคยเรียนมาตอนอนุบาล1ใช่ไหมคะสีที่ได้จากดอกอัญชันก็คือสีม่วงใช่ไหม สีที่ได้สีเขียว สีเขียวก็คือได้จากใบเตยใช่ไหมคะ อันนี้ได้จากธรรมชาติแล้วก็ได้จากการที่มนุษย์สกัดเอามาทำนะคะ อย่างเช่นที่ครูแอนเอามาให้เด็กๆดูเนี่ยจะเป็นสีที่ได้จากผักแล้วก็ผลไม้นะคะ สีแดงได้จากอะไรคะมะเขือเทศ tomato สีเหลืองได้จากอะไรคะ กล้วย banana สีส้มแครอทสีม่วง beetroot สีส้มอีกอย่างหนึ่งก็คือส้ม สีเขียวได้จากบรอกโคลีนะคะ ก็สามารถ ใช้สี อันนี้เป็นสีที่ได้จากผักผลไม้นะคะ จบไปแล้ว ทีนี้เรามาทบทวนคำศัพท์กันนิดนึงนะคะ คำศัพท์ที่คุณครูสอนไปเมื่อวานเป็นแม่สีสามสีอีกรอบหนึ่งนะคะ สีแรกสีอะไรคะนี่ สีเหลือง ภาษาอังกฤษบอกว่า yellow ภาษาจีนบอกว่าหวังเซอนะคะ ต่อไป สีอะไรคะ สีแดง red ภาษาจีนบอกว่าหงเสอ หงเสอ red สีแดง ต่อไปสีน้ำเงิน blue 蓝色蓝色สีน้ำเงิน ซึ่งเป็นแม่สีนั่นเองนะคะ ค่ะ คุณครูมีเกมเพิ่มให้เด็กๆนิดนึงนะคะ เกมของคุณครูชื่อว่าเกมหาสีที่ตรงกับรูปภาพ พร้อมหรือยังคะ Are you ready? Yes, โอเค ไปเลยนะคะ ไม่ยากค่ะ มีแค่2ข้อง่ายๆ คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ สีแดง ข้อหนึ่งเขาบอกว่า สีแดง เรศสีแดง ผลไม้ชนิดใดที่ให้สีแดง แตงโม มะม่วง ทุเรียน ส้ม คำตอบคือ ถูกต้องแล้วค่ะ แตงโมนะคะ ให้สีแดง ข้อต่อไป สีเขียว ภาพใดที่ให้สีเขียว พระอาทิตย์ ดวงดาว พระจันทร์ ต้นไม้ อะไรคะ ที่อยู่เป็นสีธรรมชาติ ให้สีเขียว ถูกต้องแล้วค่ะ ต้นไม้เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ วันนี้ คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆได้ทำเป็นใบงานส่งเสริมทักษะทางด้านคณิตศาสตร์นะคะ เป็นการบวกเลข พอเด็กๆบวกเลขเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆหยิบแอปเปิลไปวางให้ตรงกับจำนวนที่เด็กบวกได้นะคะ เช่นข้อที่1 5 3บวก2 3บวก2เซต5ได้5เด็กๆก็ ยกเลข5เนี่ยแอปเปิลลูกที่5มาวางตรงนี้ ต่อไป3บวก3เซต6ได้6น้องก็ยก ลากแอปเปิลไปวางตรงนี้ ต่อไป 7บวก3เซต10นั่นเองหนูก็ ลากไปวางตรงนี้4บวก3ได้7น้องก็ยกเลข7ขึ้นไปวางตรงนี้3บวก6 6บวกอีก3เซต9น้องก็ยกไปวางตรงนี้5บวก3เซต8ใช่ไหมคะน้องก็ยก8ไปวางตรงนี้เสร็จ กด finish ส่งคุณครูคุณครูก็จะตรวจเช็คว่าใครทำมาบ้างแล้วใครยังไม่ได้ทำคุณครูก็จะมีสรุปให้วันสุดท้ายก็คือวันศุกร์ว่าใครยังไม่ทำใบงานคุณครูก็อยากให้เด็กๆได้ฝึกทำนะคะ ฝึกใช้ความคิดของตัวเองก่อนพอลองผิดลองถูกได้คุณครูไม่ว่านะคะเราจะได้เป็นคนเก่ง แล้วถ้าใครมีสมุดนะคะจะเขียนในสมุดเล่นก็ได้ฝึกเขียนชื่อตัวเองฝึกเขียนเลข1ถึงเลข10ฝึกเขียนโจทย์บวกเลขเอาโจทย์ที่ครูแอนให้เนี่ยไปเขียนลงในสมุดแล้วก็เขียน เพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองให้ได้ขีดเขียนในสมุดด้วยเราจะได้เป็นคนเก่งเนี่ยดูเก่งทั้งเรื่องเขียนเรื่องอ่านเรื่อง โซเชียลนะคะต่อไปค่ะ เดี๋ยวครูแอนขอลบก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง โอเคเรียบร้อยค่ะ สำหรับในหน่วยนี้นะคะก็ยังอยู่ในคุณค่าพวรสารนะคะเรื่องความจริง ความจริงก็คืออะไร แม่สีนะคะ สีมีทั้งหมด12สีสีมีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็เกิดจากที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะที่ครูแอนสอนไป แม่สีเนี่ยมีทั้งหมด3สีก็คือสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินทั้ง3สีนี้เป็นแม่สีที่สามารถนำไป ผสมให้เป็นสีอื่นได้นะคะ แล้ว ความจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือ สีให้ความสวยงามกับเราใช่ไหมคะให้โลกดูสวยงามถ้าสมมุติว่าเด็กๆหลับตาค่ะมืดไหมมืดนะคะถ้าโลกนี้มืดไม่มีสีสันเลยสวยงามไหม ก็ไม่สวยเนาะเพราะฉะนั้นสีสันทำให้เรามีความรู้สึกสดชื่นสวยงามใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็จบคลิปของการสอนในเรื่องแม่สีนะคะเรื่องสีแสนสวยเกี่ยวกับแม่สีไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาพบกับครูแอนในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณครูขอบคุณเด็กๆแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองมากนะคะสำหรับการส่งภาพกิจกรรมการทำความดีที่นอกเหนือจากกิจกรรมใบงานนะคะบางคนกวาดบ้านช่วยคุณแม่ พับที่นอนเองไหว้พระสวดมนต์ก่อนเข้านอน แล้วก็ส่งภาพมาผู้ชายเอาไปเลย100คะแนนแต่ผู้หญิงนะคะคุณครูจะรอติดตามนะคะนอกจากชุติการ ชุดอะไรนะชุติมากับ กชพรจะมีใครส่งมาอีกส่งมาเยอะๆนะคะเรามาทำความดีกันค่ะลูกความดีทำได้ง่ายนิดเดียวนะคะเราทำได้เนาะวันนี้คุณครูลาไปแล้วจริงๆแล้ว bye see you แล้วมาพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ